มันก็เป็นอีกวันในสโนดิน ฉันไปหาน้องชายของฉันดีกว่า เฮ้อ ประตูบานสีเทาอีกแล้วเหรอ เอาล่ะ ฉันหวังว่าครั้งนี้มันก็ไม่ทำให้ฉันปวดหัวมากเลยนะ แต่รู้อะไรไหม บางครั้งมันก็ทำให้พวกเราสนุกได้ มาลองดูกันไม่เสียหายอะไร เออเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เมื่อกี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกัน มันดูแปลกๆแฮะ เฮ้อ ฮะเลือดเลือดฝุ่นเหรอ ดูเหมือนว่ามีใครบางคน หรือว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเจอกับช่วงเวลาที่แย่สินะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยแฮะ ดูเหมือนว่าคนคนนั้นกำลังเจอกับช่วงเวลาที่เลวร้ายสินะหวังว่าคงไม่ใช่คนที่ฉันรู้จัก แล้วฉันควรระวังแถวนี้ให้มากขึ้นกว่านี้ ฮะ จับตัวได้แล้ว แกนี่มันช่างโง่รวมถึงเพื่อนของแกด้วย เพื่อนของแกทิ้งแกไว้ในสถานที่ที่อันตรายขนาดนี้ น่าสงสารสมัยมี หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ฉันจะฆ่าแกและฉีกร่างของแกเป็นชิ้นๆ แล้วเอาดวงวิญญาณนั่นมา เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย อุ๊ฟ โทษทีฉันมือลั่น ฉันไม่ตั้งใจจะขัดบทสนทนาของพวกนายหรอกนะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมกะโหลกหน้าของแกเหมือนชังจะวะแล้วมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น เฮ้ยใจเย็นหน่อยพวก นายพูดแบบบับเบิ้ลเลยนะนั่นน่ะ หุบปากไปหน้าส้นตีน กูไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้นหรอกนะไอ้ไม่ไอ้เย็ดแกบอกมาซะว่าแกมาจากที่ไหนไม่นั้นฉันจะฉีกร่างแกเป็นชิ้นๆง่ายมากๆแต่นายใจเย็นๆก่อน ฉันชื่อแซน แซน the Skeleton เพอเดินมาในประตูแปลกประหลาดอันหนึ่งแปลกดีใช่ไหมล่ะ ว่าไหม คือ แซนอย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องบ้านะวะเนี่ย ทำไมแกดูไปดูมาแล้วแกดูเหมือนช่างจังวะ แล้วมันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่เลยนะ ฉันก็ตกใจเหมือนนายเหมือนกัน นาทีที่แล้วฉันอยู่ที่สโนดินแล้วอยู่ดีๆฉันก็มาโผล่ที่นี่และเห็นตัวฉันอีกคนกำลังเอาดวงวิญญาณมนุษย์ไปต่อหน้าต่อตาแปลกดีใช่ไหมล่ะ นี่มึงกวนตีนกูใช่ไหมเนี่ย ได้หลังจากที่กูฉีกร่างไอเด็กมนุษย์นี่เป็นชิ้นๆ กูจะมาฉีกหน้ามึงต่อ ว้าวไอตัวใหญ่คำรามสุดยอดจริงๆ นี่เจ้าหนูทำไมนายถึงไม่หนีในระหว่างที่ไอหมอนั่นโชว์ควายอยู่ล่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะที่บอก
เฮ้ย เฮ้ยมึงกลับมานี่เลยนะไอ้เหี้ย ขอโทษนะตัวฉันอีกคน ฉันไม่อยากให้นายไปก่อปัญหาในวันดีๆของคนอื่นนะ เออเออเออไอ้แม่เย็ดได้ซะมึง เฮ้ยชิบเฮ้ย เฮ้ยชิบ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างล่าง นี่พวกอะไรถึงทำให้นายฟิวขาดได้ขนาดนี้ล่ะ มึงมันไม่รู้อะไรเลยเพราะกับคำถามโง่ๆของมึงไอ้พวกนั้นมันทำให้กูทรมานมากแค่ไหน
มันเกิดอะไรขึ้นพวก พวกเราจะได้หาทางแก้ไขกันได้
ไม่ต้องแก้ไขเว้ย ว้าวนี่มันสุดยอดไปเลย โอ้เชีย ฮะ เฮ้ย อีย เฮ้ย ให้ตายเถอะฉันไม่ตั้งใจจะโยนเขาไปแรงๆซะหน่อย โอ้ เฮ้ย ไอ้เจ้าหมอนี่มันขี้หัวร้อนฉันต้องรีบหาอะไรมาเบเบความสนใจมัน
ฝากมาใส่แม่ย้อย
เฮ้ยดูเหมือนว่าการคุยจะไม่ช่วยอะไรแล้วสินะหลังจากนี้จะมาโทษฉันก็แล้วกัน อี โอ้เชี่ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 ฉันบอกว่าอันนี้จะทวงเวลานายได้สักพัก มาเช็คดูกันว่านายมีอะไรผิดปกติบ้าง เฮ้ย แม่งเฮ่อตกเลยกู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เลเวลสิบเก้าค่าความรักของนายเยอะจริงๆนายคงไปสะสม เอ็กซ์ พีมาตุนไว้ แกเริ่มเข้าใจแล้วสินะไอ้ขยะหน้ายิ้ม ถ้าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า มันคือกฎ ไม่ใช่แบบนั้นนายผ่านเหตุการณ์มามากมายแต่มันก็มีทางเลือกให้นายเสมอนั่นแหละ Fuck you แกนี่มันไม่รู้อะไรเลยฉันตัดสินใจเองได้ พวกพวกเราสามารถหาทางเปลี่ยนแปลงได้ ดูตัวนายสินายยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะ แกนี่มันน่าสมเพชจริงๆต่อให้แกพยายามมากแค่ไหนฉันก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองหรอกเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันทำให้ฉันทรมาน ฉันจะจบเรื่องของแกฉันจะฆ่าแกแกทำให้ฉันโมโหฉันจะฆ่าแกจดจำคำของฉันเอาไว้ พอทันที ฮ่าฮ่าฮ่าและมีปัญหาอะไรไม่ทราบฮะ พวกเรารีบมาจบเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะแกมาได้เลือกเส้นทางของตัวเองไปแล้ว ตายห่าไปซะไอ้ประหลาด